สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นจิกน้ำหรือต้นจิกเศรษฐีนั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็ ดอกของเขานะคะ ก็ออกไปแล้วนะคะ ช่วงกลางคืนค่ะเขาจะบานช่วงเวลากลางคืนนะคะ นี่พอ ดอกนี่บานแล้วนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ มันจะแบบร่วงออกมานะคะ บานออกมาแล้วนะคะ และไอตัวที่เนี่ยค่ะ ตัวที่ยัง ดอกยังไม่บานก็จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ ตัวที่บานแล้วเนี่ยค่ะ จะบานออกมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เขาจะบานช่วงกลางคืน อันนี้ก็ร่วงลงไปแล้ว จะเป็นดอก ที่เรนยาบอกไปนะคะ ที่เคยถ่ายคลิปไว้คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ เวลาบานนะคะ ดอกจะเป็นประมาณสีชมพูอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบพู่เลยค่ะ ช่วงกลางคืนนะคะ จะบานช่วงเวลากลางคืนค่ะ เวลา กลิ่นช่วงเวลากลางคืน เวลาที่เขาออกดอกนี้จะกลิ่นแบบหอมละมุนเลยค่ะ สีชมพูอ่อนสวยเลยทีเดียวนะคะ ต้นจิกเศรษฐีหรือต้นจิกน้ำนั่นเอง นี่ก็ปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็ปลูกได้บนดินเลยนะคะ นี่ต้นจิกเศรษฐีหรือจิกน้ำนั่นเองค่ะ เวลาออกดอกนะคะ จะห้อยเป็นระยะแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นต้นไม้นะคะ ที่ปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนดินเลย ใครที่แบบชื่นชอบหาต้นไม้ปลูกในน้ำนะคะ ต้นจิกเศรษฐีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ อันนี้ก็ใส่กระถางปลูกไว้ในน้ำค่ะ ต้นก็ใหญ่นะคะ ใหญ่เลยทีเดียว ออกดอก เป็นห้อยลงมาเป็นระยะเลยค่ะ นี่ก็กำลังออกหลายเลยนะคะ เป็นนี่หลายช่อเลยค่ะ นี่ค่ะ 2 3 นี่ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีด้านบนนู้นอีกนะคะ กำลังออกอีกนะคะ จะเป็นเล็กๆอีกนั่นนะคะ ห้อยระยะลงมานั่นอีกนะคะ นี่ โอ้ สมบูรณ์เลย เพราะว่า ให้ปุ๋ยละลายน้ำไปด้วยนะคะ นี่ดอกของเขานี่ค่ะ มันจะบานเวลากลางคืนนะคะ นี่โอ้โหเป็นพู่นี่ร่วงลงมาแล้วค่ะ พอออกดอกเนี่ยค่ะ มันร่วงลงมาละ ดอกจะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีชมพูอ่อนๆนะคะ ตอนที่แบบอยู่ที่ต้นนี่ก็สวยมากเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังได้กลิ่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ดอกเป็นประมาณนี้ คุณผู้ชมเห็นเป็นพู่ๆแบบนี้นะคะ วิธีขยายพันธุ์เขานะคะ อัญญาก็เคย ถ่ายคุณผู้ชมได้รับชมกันไปแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ เพราะว่าเขาจะเกิดเมล็ดขึ้นมานะคะ เมล็ดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก็เอาลงน้ำไว้ก่อน เพราะว่าเอาลงน้ำเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วนะคะ พอมาเริ่มโตเนี่ยรากมันออกมา แล้วก็ตัวต้นมันออกมา ก็เดี๋ยวเราจะค่อยนำไปปลูกลงดินนะคะ อย่างอันนี้อัญญาก็เอาไว้ในน้ำก่อนเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ปลูกในน้ำแล้วมันจะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นรากแล้ว รากเริ่มงอกแล้ว แล้วก็จะเป็นต้นของเขาเนี่ยค่ะ นี่เป็นต้นของเขา นี่นะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ เวลาเนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ออกมาหลายผลเลยนะคะ เวลาออกผลทีหนึ่งค่ะ ออกหลายผลเลย แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้ อย่างอันนี้ก็ อย่างนี้อย่าง ผลของเขาก็จะเป็นประมาณนี้สิ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ นี่เอาลงน้ำไว้ นะคะ เขาก็จะเดี๋ยวค่อยๆแตกรากนะคะ ค่อยๆแตกขึ้นมา นี่อย่างอันนี้แตกไปละ อย่างอันนี้ค่ะ แตกรากแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะแตกต้นขึ้นมาทางด้านนี้นะคะ นี่ราก ก็จะเป็นผลของเขาได้หลายผลเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มงอกแล้วค่ะ แต่ไอตัวที่มันเป็นแบบเอาลงน้ำไว้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ รากมันเริ่มงอกแล้ว ที่ลิยาปลูกไปประมาณ 2-3 ต้นแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ไป เอาไว้ในนี้ไปก่อน <laughs> เนี่ยค่ะ เอาไว้ในนี้ก่อน มันก็เกิดนะคะ มันก็ยังอยู่เนี่ยค่ะ มันเริ่มเป็นต้นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็จะค่อยนำไปเพาะอีกทีนึง เพราะว่ารากเขาออกมาแล้วค่ะ นี่ คุณผู้ชมเห็นชัดๆเลยนี่ค่ะ รากของ เป็นผล ที่จะนำไปปลูกของต้นจิกเศรษฐีหรือต้นจิกน้ำนั่นเองนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เวลาต้นเนี่ยเติบโตเต็มที่เขาก็จะแบบออกผลออกดอกให้เราได้ชมกัน แล้วก็ซื้อมาต้นเดียวขยายพันธุ์ได้หลายต้นเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนี่ก็โหหลายเมล็ดเลยค่ะ แช่น้ำเอาไว้ นี่ค่ะ เอาแช่น้ำไว้มันก็จะเกิดรากเกิดต้นขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยนำไปขยายพันธุ์ก็คือนำไปใส่กระถาง อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับต้นจิกเศรษฐีหรือต้นจิกน้ำนะคะ นี่อันนี้ยังไม่บาน ดอกยังเป็นแบบดอกตุมๆเป็นนะคะ ดอกตุมๆถ้าบานแล้วเดี๋ยวมันจะดอกมันจะร่วงลงมาละ ช่วงเช้ามันจะร่วงนะคะ วันนี้ก็ร่วงเนี่ยค่ะ ตรงนี้ ที่มัน นะคะ แบบออกมาเนี่ย ก็คือดอกที่มันร่วงลงมาแล้ว เป็นห้อยระยะลงมา ก็โดนแดดได้นะคะ อันนี้ก็ปลูกโดนแดดด้วยค่ะ ใบของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะให้ดูใบค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะลำต้นของเขา นี่ดอกที่ร่วงลงไปค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ มี2ต้นที่ปลูกไว้ตรงบ้านด้วยนะคะ ก็แต่ว่ายังไม่ออกดอกเลย นะคะ ต้นนี้จะใส่กระถางเล็กมันก็ นี่ค่ะ แตกใบออกมาแล้ว ใบใหม่จะเป็นประมาณสีนี้นะคะ สีออก น้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แตกใบอ่อนออกมา แต่ต้นนี้ยังไม่โตเท่ากับต้นนู้นค่ะ ต้นนู้นจะใหญ่แล้ว ใส่กระถางใหญ่ ก็จะใหญ่กว่า นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ที่ยาซีนี่ค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกไว้กระถางเล็กๆนะคะ แต่ก็เริ่มโตแล้ว ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องคอยให้น้ำละ เพราะน้ำมันแห้ง ก็เดี๋ยวคอยให้น้ำนะคะ นี่สำหรับต้นจิกน้ำหรือต้นจิกเศรษฐีนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูได้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ